มาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการสร้าง ฐานข้อมูลตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ โดยนะครับผมบอกว่าให้เข้า localhost นะครับ phpMyAdmin ชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้จะเป็น root นะครับ R W O T ส่วนรหัสผ่านรหัสผ่านตามที่เราตั้งไว้นะครับ จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่หรือ root root นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้ว เราจะสร้างฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้คือการสร้างฐานข้อมูล สร้างฐานข้อมูลนะครับ สร้างฐานข้อมูลโดยจะมีชื่อฐานข้อมูลอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ขีด ดี บี ดี บี ย่อมาจากคำว่า database นะครับ ดี บี ย่อมาจาก database ก็คือฐานข้อมูล จะได้จำง่ายนะครับ ส่วนการจัดเรียงนะครับ ให้เลือก ยู ที เอฟ แปด นะครับ General ซี ไอ นะครับ เป็น ยู ที เอฟ แปด กดคำว่าสร้างหรือ create ก็ได้หนึ่งฐานข้อมูลมานะครับ ชื่อว่า test หนึ่งขีด ดี บี ต่อมาเป็นการสร้าง ตารางนะครับ สร้างตารางในการล็อกอิน จะเป็นตารางล็อกอินนะครับ ล็อกอินขีด ที บี นะครับ ก็คือ table ย่อมาจาก table โดยมีจำนวน field อยู่ ห้า field field ที่หนึ่งจะเป็น user ไอ ดี นะครับ user ไอ ดี ชนิดเป็น integer ความยาว ห้า ตัวอักษร กำหนดให้เป็นคีย์หลักนะครับ primary key แล้วก็ให้เป็น auto นะครับ สั่งให้ run auto เลย หมายเลขนะครับ ช่องที่สองจะเป็น user นะครับ จะเป็น username เป็น character นะครับ username เป็น character ความยาว ความยาว สามสิบ ก็พอนะครับ ต่อมาเป็น password นะครับ เป็น password เป็นวาชาเหมือนกันนะครับ อันนี้ใส่เผื่อไปเลยนะครับแปดสิบตัวอักษร ต่อมาจะเป็น name นะครับ name หรือชื่อ ชื่อผู้ใช้นะครับ แปดสิบตัวอักษร ช่องสุดท้ายจะเป็น status นะครับ ฐานะ ยี่สิบ กดบันทึก อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนในการสร้างฐานข้อมูลหนึ่งฐานข้อมูล สังเกตดูนะครับ เป็นคีย์หลักก็คือจะมีขีดเส้นใต้ user ไอ ดี นะครับ ขีดเส้นใต้ อ่ะเป็น integer ห้าตัวอักษรนะครับ เป็น run auto นะครับ เสร็จแล้วสำหรับการสร้างฐานข้อมูล ต่อมาจะเป็นการเพิ่มนะครับ เพิ่มข้อมูล เพิ่มข้อมูลนะครับ ผู้ใช้ไปที่คำว่าแทรก ตัวที่หนึ่งจะเป็นแอดมิน อ่ะรหัสผ่าน name นะครับ สถานะเป็นแอดมิน ตัวที่สอง อันนี้เป็น user ที่เข้ามานะครับ password อ่ะ name สถานะเป็น user นะครับ จะมีอยู่สองบุคคลนะครับ ตัวนี้เป็นแอดมินนะครับ user admin สถานะเป็นแอดมินนะครับ อันนี้ user หนึ่งสถานะเป็น user นะครับ ข้อแตกต่างกัน เสร็จแล้วครับ ได้สองคนนะครับสอง user เป็นอันเสร็จสิ้นในการสร้างฐานข้อมูล